อยากจะสู้ด้วยตัวเองแค่มือมันก็ยังไหวอยู่ ความสู้ชีวิตอะไม่จำเป็นต้องใช้ขา เราแค่มีมือแล้วก็มีสติ ใช้สติของเรานำปัญญา
หยุดความชอกช้ำไว้ ให้เป็นเรื่องซ่อนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไปด้วยกัน หยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไง หากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
วันนี้คนจริงใจไม่ท้อจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดราชบุรี เพื่อรู้จักหนุ่มสู้ชีวิตคนหนึ่ง ที่แม้ร่างกายจะพิการเหลือเพียงครึ่งตัว แต่หัวใจไม่ยอมแพ้ พร้อมสู้ด้วยสองมือที่เหลืออยู่ แม้บางช่วงชีวิตต้องล้มลุกคลุกคลาน เจอวิกฤตลำบากแค่ไหน แต่หนุ่มหัวใจนักสู้ที่ชื่อกานต์ไม่เคยท้อ มานะพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่เป็นภาระของใคร ไม่ยอมให้ร่างกายที่ไม่สมประกอบมาเป็นอุปสรรคต่อการทำมาหากิน เขาไม่เพียงทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวได้ แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายๆคนที่กำลังท้อแท้ สิ้นหวัง ได้มีกำลังใจลุกขึ้นสู้เช่นกัน เรื่องราวเป็นอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ
ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็เคยเจอเหมือนผมถ้าเป็นคนพิการ ทำไมไม่เป็นขอทานทำไมมาทำอย่างนี้ขอทานง่ายกว่าอะไรเงี้ยผมเจอเยอะมาก คำดูถูกผมจะทำให้เขาเห็นว่าคนพิการไม่จำเป็นจะต้องไปขอทานเสมอไป คนพิการอย่างน้อยมีใจมีมือมีสติอย่างน้อยเรา มีอาชีพของตัวเองได้
ก่อนที่โชคชะตาจะพาให้ต้องกลายเป็นผู้พิการไร้ขาในวันนี้ กานต์ หนุ่มวัย 36 ต้องทำงานสู้ชีวิตตั้งแต่วัยเด็กที่จังหวัดสระบุรี เพื่อหาเงินแบ่งเบาภาระแม่ หลังพ่อประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
เราเรียนอยู่ตอนประถม ประมาณป.5 พ่อก็เสียชีวิต อุบัติเหตุก็เพราะว่าเขาไปทำงานก่อสร้างนี่แหละครับ
อ๋อ
แม่ไปทำงานก่อสร้าง ซึ่งเป็นถนนหน้าหมู่บ้าน พ่อผมก็วิ่งข้ามไปหาแม่ ก็ไปถามว่าแม่กินข้าวหรือยังแม่ก็บอกยังไม่ได้กิน พ่อก็เลยวิ่งกลับมาเพื่อจะมาซื้อข้าวให้แม่พอพ่อมาถึงกลางถนน มอไซค์ก็ มาเลนกลางก็ชนพ่อก็เสียชีวิตตรงนั้นเลย แล้วผมก็เลยเรียนอยู่ป.5 ผมก็เลยต้องออกเรียนกลางคันพอออกจากโรงเรียนมาก็เลยมาทำงานกับแม่
ตอนนั้นเราทำอะไรครับ
ตอนนั้นผมทำหลายอย่างเลยเป็นเด็กเสิร์ฟด้วย แล้วก็ทำงานรับจ้างทั่วไปด้วย
ป.5 นี่อายุเท่าไหร่ 10
ป.5 ก็ประมาณ10 กว่าขวบ
แม้จะสู้เพื่อครอบครัวด้วยการทำงานหลายๆอย่าง แต่แล้วเหมือนโชคชะตากลั่นแกล้ง เพราะอุบัติเหตุได้เกิดกับเขาโดยไม่คาดคิด แม้รอดชีวิตมาได้ แต่ร่างกายก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มาจุดพลิกผันหรือว่าประสบอุบัติเหตุในช่วงไหนครับทำให้ชีวิตต้องกลับกลายมาเป็นคนที่ไร้ขาอย่างเงี้ยครับ
ช่วงที่พลิกผันชีวิตก็คือช่วงหลังจากเกณฑ์ทหารครับ
อืม
20 กว่าๆพอเกณฑ์ทหารมา เราตั้งใจว่าจะบวชให้แม่แต่ไม่ได้บวช เราก็ทำงานปกติผมตอนนั้นที่ผมเกิดอุบัติเหตุผมทำงาน2ที่ เป็นเด็กเสิร์ฟร้านหมูกระทะด้วย แล้วก็ทำงานส่งน้ำกำลังจะเดินทางขับมอเตอร์ไซค์นะไปทำงานเพื่อจะไปส่งน้ำดื่ม
อืม
ในระหว่างทางที่เราจะไปเราเกิดอุบัติเหตุ
แล้วคู่กรณีเป็นใครครับ
คู่กรณีเป็นรถบรรทุก18 ล้อ
โอ้โฮเรากำลังอยู่เลนไหนหรือกำลังทำอะไรทำไมถึงถูกทับหรือว่ากลับมาชนเราได้ครับ
ก็ช่วงนั้นผมจำได้หมดเลย เพราะว่าผมขับรถมาทางตรง
อืม ครับ
ฝั่งซ้ายจะมีปั๊มน้ำมันอยู่มันเป็นถนน2เลน
อืม
ก็เลนก็ไม่แคบเลนก็คือรถวิ่งคันเดียวต่อเลน ตอนนี้เขาวิ่งมาฝั่งขวาเป็นเลนส่วนนี้
อ๋อครับ
เขาชิดฝั่งนี้ผมก็คิดว่าเขาจะจอดข้างทางแต่เขาตี
อืม
เข้าปั๊มน้ำมันฝั่งทางผม
เท่ากับว่าเราก็ต้องไปชนเขา
ชนเขา ไม่ได้เบรกเลย
แล้วตอนชนนั้นสภาพร่างกายเราเป็นยังไงครับมันถึงต้องถึงขั้นต้องตัดขาเนี่ยครับ
ตอนที่ชน ผมไม่รู้ว่าขาขาดรู้อย่างเดียวว่าแน่นหน้าอก แต่ผมเห็นรองเท้าวางอยู่ ผมคิดว่ารองเท้าหลุดผมก็จะพยายามลุกขึ้นนั่งจะไปหยิบรองเท้าแต่พอลุกขึ้นมา ขาเรากองอยู่ตรงข้างนึงแล้ว แต่ว่าข้างซ้ายเนี่ยไม่ได้ขาด ข้างซ้ายนี่คือปกติแต่ว่าผมใส่กางเกงยีนขายาว รถเขาเป็นล้อ18ล้อเขาเหยียบกางเกงอยู่มิน ช่วงจังหวะที่เขาไม่รู้มั้ง ว่าเกิดอุบัติเหตุเขาเดินหน้าต่อ
อืม
เดินหน้าต่อก็เลยซ้ำข้างซ้ายไปด้วยแต่นี้ละเอียดเลย ขาเละตรงนั้นเลย
เหตุการณ์ครั้งนั้นมันเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไปยังไงบ้างครับ
เปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลยจากที่เราเคยเดินเหินได้เหมือนคนปกติ แล้วเราต้องมาคลานอยู่กับพื้นก็คือเราต้องมาเรียนรู้ใหม่มาเริ่มนับหนึ่งใหม่ทุกอย่างเลย
ตอนนั้นมีแฟนก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุ
มีแฟนก่อนประสบอุบัติเหตุพอเกิดอุบัติเหตุก็อยู่ได้ประมาณไม่นาน เขาก็ไปมีครอบครัวใหม่
เขาก็ แล้วสภาพจิตใจล่ะครับ
จิตใจตอนนั้นถือว่าแย่เลย เครียดเลยเพราะว่า ทีวีนี่ผมไม่ดูเลย ไม่อยากดูเลยแต่ว่าที่มีแรงคือสู้ได้แม่ ตอนนั้นผมอยู่กับแม่ กับพี่สาว แม่เป็นคนเลี้ยงหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็พี่สาว แม่เขาจะคอยให้กำลังใจตลอดคอยให้กำลังใจคอยปลอบใจเรา ทุกอย่าง
คุณแม่พูดว่าไงบ้างครับในวันที่เราต้องสูญเสียอะไรหลายอย่างไปพร้อมๆกัน
แม่ให้กำลังใจตั้งแต่ผมอยู่บนเตียงแล้ว ตั้งแต่อยู่บนห้องผ่าตัดแล้วแม่ก็จะจับมือ แม่ผมจะเป็นคนพูดไม่เยอะ เขาจะยิ้มจะเป็นคนชอบยิ้มก็คือให้กำลังใจเขาจะยิ้มแล้วเขาที่ไปกอดเตียงกอดอยู่ข้างเตียงผมนะเขาจะบอกว่าถึงลูกจะพิการยังไงก็คือลูกแม่ถึงจะไม่มีขามันก็คือลูกแม่อยู่ดี ผมก็เลยเอาคำพูดนี้แม่มาเป็นแรงผลักดันเราก็เลยมีแรงฮึดสู้อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นสักวันหนึ่งเราจะต้องมีอาชีพเพื่อกลับมาเลี้ยงดูแม่ให้ได้
หลังได้กำลังใจจากแม่ทำให้กานต์ในร่างพิการไร้ขาตัดสินใจลุกขึ้นมาทำงานหารายได้ช่วยครอบครัวอีกครั้ง
เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการค้าขายตอนนั้น เริ่มต้นขายอะไรจำได้ไหมครับ
เริ่มต้นค้าขายเริ่มแรกเลย หน้าหมู่บ้านมีโรงขนมเป็นโรงขนมหวานผมก็เข็นรถอย่างเงี้ยแหละ ไปคุกคีกับเขาจนสนิทกับเขาก็เลยขอเขาขาย เขาก็เลยให้รถพ่วงข้างมายืมเพื่อให้เราไปขายขนมให้เขาอย่างเงี้ย ผมก็เลยขอรถเขากลับบ้านเพื่อมาดัดแปลงเกียร์ดัดแปลง ทุกอย่างที่เราถนัดมือไป
และความรู้ทักษะทางด้านช่างนี่เราไปเอาฝึกมาจากไหนอะครับ
ความรู้ทักษะเรื่องช่างนี่เกี่ยวกับแม่กับพ่อเลยเพราะว่าพ่อแม่รับเหมาก่อสร้างมองเขาว่าพ่อเขาเชื่อมเหล็กงี้แม่ทำงี้อะไรเงี้ยเราชอบจำชอบดูเทคนิคอะไรเงี้ย พอวันหนึ่งเราโตขึ้นมาพอพิการปุ๊บเราก็ลองมาทำมันก็ทำได้ พอเราหาเงินได้ระยะหนึ่งผมก็เลย มีความคิดเป็นของตัวเองว่า อยากจะมีอาชีพเป็นของตัวเองแล้วเก็บหอมรอมริบเพื่อจะไว้เป็นทุนเพื่อเราจะสร้างอาชีพเป็นของตัวเองพอผมขายขนมเขาได้สักพักเราก็พอมีทุนที่จะไปออกรถคันนี้ละ ผมก็ไปซื้อรถมา แล้วก็ไปดูพ่วงเก่าๆตามร้านรับซื้อเศษเหล็กอะไรพวกนี้ ก็ซื้อเข้ามาซื้อตู้พวกนี้ แล้วก็มาทำเป็นอาชีพลูกชิ้น ซึ่งเป็นของเราเองแล้ว
แม้ต้นทุนด้านร่างกายไม่เท่าคนปกติทั่วไป แต่ความคิดและเป้าหมายที่ชัดเจนทำให้กานต์พยายามทำทุกอย่างเพื่อขับเคลื่อนชีวิตให้ไปต่อได้และมีอาชีพของตัวเอง
คือทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตเราขับเคลื่อนไปข้างหน้าให้ได้ด้วยตัวเอง คือเราไม่ต้องไปแบมือหยิบยืมหรือว่าขอใครอะไรนะอยากจะสู้ด้วยตัวเองแค่มือมันก็ยังไหวอยู่ ความสู้ชีวิตอ่ะไม่จำเป็นต้องใช้ขาเราแค่มีมือแล้วก็มีสติ ใช้สติของเรานำปัญญา พอสติเรานำปัญญาทุกอย่างมันจะเข้ามาหาเราเอง ทำอะไรให้คิดก่อนแค่นั้นแหละ
ตอนนี้ขายลูกชิ้นมากี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณ14 13 14 ปีแล้วรวมๆเลย
เท่ากับว่าตอนนี้หลักๆที่เราขายอยู่ก็จะมีลูกชิ้น
หลักๆขนมไม่ได้ขาย
ขนมนี่ยังขายอยู่ไหมครับ
พอเรามาเป็นของตัวเองแล้วก็คือเป็นลูกชิ้นทอดกับน้ำดื่มแล้ว
วันนี้ลงกี่ไม้ครับของ ลงของกี่ไม้ครับ
น่าจะประมาณ300ได้ไหมใช่ถ้าวันไหนเหลือเยอะจัดเราขายไปหมดเข้าหาวัดเลย
โอ้โห
ไปทอดให้เด็ก ในเริ่มแรกก่อนที่ผมจะขายลูกชิ้นอะจะมีรถลูกชิ้นวิ่งผ่านบ้าน
อืม
ผมพิการอยู่แม่จะซื้อให้ผมกินวันละ2 ไม้ ซื้อลูกชิ้นเจ้านี้ให้ผมกินผมก็นั่งมองเขาว่าวิธีทำเขาอะไรยังไง จนมาวันหนึ่งผมบอกแม่ว่าผมอยากมีอาชีพเป็นของตัวเองแม่ก็ถามว่าจะทำอะไรผมบอกว่าอยากขายลูกชิ้น แม่ก็บอกว่าเขาไม่มีสมบัติอะไรให้เขาก็ชี้เข้าไปในครัวว่ามีถังแก๊สให้แค่ใบเดียว ผมก็เอาถังแก๊สใบนั้นอะมาเป็นแรงผลักดันให้ผมได้มีไฟได้สู้ทำมาหากินทุกวันนะครับ
อืม
จนเป็นลูกชิ้นกานต์ลูกชิ้นทอดตอนนี้
ขออนุญาตถามนะครับสิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี่คือเป็น จำลองขา
เป็นขา
อันนี้ไปไอเดียมาจากไหนครับ
อันนี้จำลองขาเทียมเป็นขาของในหลวงพระราชทานครับ
อืมครับ
ไปได้มาจากศูนย์สิรินธร
ครับแล้วเราไม่ได้ใช้งานเหรอครับจริงๆแล้วการเคลื่อนไหวเราจำเป็นต้องใช้ขาเทียมไหมครับ
ถ้าเราพิการสองขาแล้วโอกาสเดินไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราไม่มีหัวเข่าเราที่จะคอยบังคับให้ตัวเรายืนขึ้นได้ อันนี้มันใส่แค่นั่งอย่างเดียว
อืม
แต่เดินไม่ได้
ไม่ได้ใช้งานในแง่ของการช่วยการเคลื่อนไหว
ใช่
จะเป็นในลักษณะที่
ใส่ประคองรถเวลาเราขับรถเราก็จะเหมือนคนปกติแล้วจะไม่เป็นอันตรายเราจะไม่ตัวเราจะไม่ตกรถในเวลาเลี้ยวโค้งอะไรเงี้ย
อืม
เพราะมันจะล็อกเราทั้งหมดอันนี้คือเราใส่เข้าไปแล้วจะมีเข็มขัดรัดประคองตัวเราให้เราอยู่บนเบาะอยู่ตลอดเวลา
อืม
แล้วขาเทียมนั้นช่วยให้เราสะดวกในการเอื้อมหยิบของขายของอะไรเงี้ย
มันช่วยการทรงตัวเราพยุงตัวเราระหว่างที่เราอยู่บนรถใช่ไหมครับ
ช่วย ถึงว่าจะเดินไม่ได้แต่ว่าความสำคัญเขาอยู่บนนี้หมดเลยเป็นความสำคัญที่เราใช้ทำมากินก็ได้ขาคู่นี้เราถึงมีทุกวันนี้ได้เหมือนกัน
ทีนี้มาพูดถึงแฟนบ้างชีวิตคู่ ผมว่า คงจะเป็นเรื่องยากสำหรับคนที่ร่างกายไม่สมประกอบแล้วเนี่ยจะมีคนมาสนใจหรือว่าคนรักจริงๆเรากลัวกับการที่จะมีชีวิตคู่หรือมีแฟนนะครับตอนนั้น
ผมคิดอยู่แล้ว ความพิการการหาแฟนเป็นเรื่องยาก เราไม่คิดว่าใครจะมายอมรับเราได้หรอกผมเข็ดจากครั้งที่เราเคยมีขาพอเราพิการแล้วเราโดนทิ้ง เราก็กลัวว่าเขาจะรักเราจริงหรือเปล่าเลยกลัวมากตอนแรก ไม่คิดว่าเขาจะยอมรับเราได้
พบกันใน Facebook ค่ะ
อืม
ตอนนั้นทำงานอยู่กรุงเทพ แล้วพอดีโพสต์ภาพภาพหนึ่งภาพกระรอก แล้วเขาซึ่งเขาขายของอยู่สระบุรี แล้วเขาก็เป็นเพื่อนกับน้องสาวที่ทำอยู่ในโรงงานเสาเข็ม เขาเข้ามาคอมเมนต์ในภาพนั้น ก็เลยได้คุยกันนะคะ
คุยมาประมาณ 2-3 เดือนผมก็บอกเขา โทรคุยมาตลอดผมก็บอกเขาว่าผมพิการนะอะไรเงี้ย ตอนแรกเขาไม่เชื่อ
อืม
ผมก็เลยให้โทรเปิดกล้อง ผมก็ให้ดู
พอได้ทราบความจริงแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ทีแรกก็รู้สึกตกใจ แต่ว่าถามว่ารับได้ไหมรับได้ค่ะ
อืม
อีกอย่างคุยกันมาสักพักหนึ่งเขาคุยกับเราดีมากเลยช่วงนั้นน่ะ
เราประทับใจอะไรในตัวพี่เขาเป็นพิเศษครับ
คือเขาเล่าเรื่องราวชีวิตแล้วเขาก็สู้มาทำงานมาตลอด
รู้จักกันนานไหมครับถึงตัดสินใจคบหรือมาอยู่ด้วยกัน
ก็เกือบปีนะคะ
อืม
เพราะตอนนั้นทำงานอยู่ที่โรงแรมค่ะ เป็นรูเมททำห้องพัก แล้วก็ทำโรงเรียนอาสัม แล้วก็ทำมาเรื่อยๆ จนแบบวันตัดสินใจไปอยู่กับเขาอะค่ะ
เขามาอยู่ด้วยกันก็คือเขาบอกว่าเขา รักเราจริงอ่ะ เขายอมออกจากงานประจำเขาที่เขามีรายได้มาอยู่กับพ่อค้าลูกชิ้นทอดที่ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงจะเลี้ยงดูเขาได้ไหมเขายอมทิ้งตรงนั้นมา เพื่อมาอยู่กับผมเลย
หลังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่สระบุรีหลายปี ในที่สุดเมื่อเกิดสถานการณ์โควิดระบาด ทำให้การทำมาหากินขัดสนฝืดเคือง ส่งผลให้กานต์และภรรยาตัดสินใจมาตั้งรกรากทำมาหากินที่จังหวัดราชบุรีแทน
ย้ายรกรากมาทำกินที่นี่ เพราะสระบุรี10 ล้อเยอะ
อืม
อันตรายที่นี่เป็นร่มรื่นมีแต่สวนผมว่าบรรยากาศมันดี
อืม
และการหากินมันง่ายที่มาอยู่ราชบุรีเรามาโดยที่ไม่มีตังค์เลย
อืม
มาเช่าห้องอยู่แฟนก็จะมีสร้อยมาเส้นหนึ่ง มีทีวี40 นิ้วมาเครื่องเขาเอาทีวีไปขาย แล้วก็เอาทองเอาไปขายเพื่อเอาเงิน มาให้ผมทำทุน
จะมองว่าความรักครั้งใหม่นี้ก็มีบทพิสูจน์เหมือนกันว่า คือในยามที่ลำบากเนี่ยก็ลำบากด้วยกัน
ใช่นี้
ไม่ทอดทิ้งกัน
บทพิสูจน์คือ ในวันที่ลำบาก เขามีโอกาสที่จะไปนะ แต่เขาเลือกที่ไม่ไป เลือกที่จะเอาของที่มีติดตัวเข้ามา ขาย เอาเงินให้เรา นี่ก็คือบทพิสูจน์แล้ว ว่าเขารักเราจริง
ไม่เพียงร่วมทุกข์ร่วมสุขและเป็นกำลังใจให้กัน แต่ภรรยาของกานต์ยังทำงานเป็นแม่บ้านที่โรงเรียนเพื่อช่วยสามีหารายได้อีกทางด้วย
ปัจจุบันนี้แค่ไปช่วยซื้อของค่ะ เดินหิ้วของ ซื้อน้ำตาล ซื้อลูกชิ้นให้เขา และให้เขาเช็คของเสร็จก็ เราก็กลับ เขาก็จะส่งที่ทำงานค่ะ พอตอนเย็นเราก็รอเขาขายของหมด เขาก็ไปรับ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ อยู่ที่นี่ดีกว่าที่สระบุรีไหมครับขายของ
ดีค่ะ
เหตุผลที่ขายดีเพราะอะไรครับ
เพราะว่ามีคนรู้จักเพิ่มขึ้น เพราะเขาทำลงโซเชียลที่ตอนเนี้ย มีคนรู้จักเยอะ
คนมาอุดหนุนหรือลูกค้าส่วนใหญ่ที่เจอเขานี่ส่วนใหญ่จะ มาอุดหนุนเพราะอะไรครับทราบไหมครับ
ลูกค้าส่วนมากบอกน้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอ่ะอร่อยแต่แรกผมไม่รู้
แล้วครับ
ปากต่อปาก ลูกค้าซื้อทาน บางคนบอกว่าพ่อค้าไม่เปรี้ยวเลย ผมก็มาปรับปรุงในวันรุ่งขึ้นให้เปรี้ยวขึ้น พอลูกค้าคนนี้บอกว่าพ่อค้าไม่เผ็ดเลยเราก็มาทำเราเอาทุกอย่างของลูกค้าที่พูดมารวมอยู่ในหม้อเพื่อปรับปรุงน้ำจิ้มของเรา
จริงๆแล้วเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้น แล้วอยู่ๆเราหันมาสนใจในเรื่องของการทำ
จริงๆ
Channel หรือทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของในโซเชียลเน็ตเวิร์กยังไงครับ
ผมก็เป็นพ่อค้าลูกชิ้นแต่คือตอนแรกๆผมเล่นโซเชียลผ่านแอปพลิเคชัน TikTok ผมอะ ไม่เคยได้ลงคลิปขายลูกชิ้นเลย ผมก็ลงสเปซสปาเหมือนผู้ใช้ TikTok ทั่วไป พอผมไปดูปุ๊บ TikTok เขาบอกว่ามีสร้างรายได้ เราก็มันมีรายได้เราอยากได้เงินเข้าบ้านนะ ก็เลยทำคลิป ผมทำคลิปครั้งแรกคือ โควิดของขายเงียบ อยากให้ลูกค้าเห็นว่านะมีพ่อค้าลูกชิ้นอยู่ตรงนี้คนหนึ่งผมก็เลยทำคลิปลงไป พอลงไว้คืนพอวันรุ่งขึ้นมาผมคิดว่าโทรศัพท์พัง หน้าจอเนี่ยมันติดไม่ดับเลย
โอ้โฮ
มันเด้งตั้งแต่ผมลงยันเช้าข้ามคืนเลย
อือฮึ
จนผู้ติดตามไหลเข้ามาเยอะผมก็เลย อาชีพเรา มันน่าสนใจตรงไหนเราไม่รู้ว่าเราไปจุดประกายเขายังไง เราก็มาดูตัวเราเอง เราก็ไปอ่านคอมเมนต์ เขาบอกว่าขอบคุณมากเลยที่ให้กำลังใจเราก็รู้แล้วอ๋อความพิการเราให้กำลังใจคนที่เขาท้อ
อืม
ให้ที่เขาสู้ชีวิตอะไรเงี้ยเราผมก็เลยทำคลิปเสมอมา
อืม
ให้กำลังใจคนที่ท้อแท้สู้ชีวิตด้วยสภาพร่างกายของเราให้เอาร่างกายของผมเป็นวิทยาทานในการใช้ชีวิตในการดำรงชีวิตของทุกครอบครัว
อืม
มีคนเคยถามผมนะครับว่าชีวิตจะดิ้นรนขวนขวายไปเพื่ออะไร จะมีบ้านมีรถไปเพื่ออะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นมาเรามีไปเพื่ออะไรในเมื่อเราตายไปเราก็เอาอะไรไปไม่ได้ ใช่ครับผมก็คิดแบบนั้นครับ แต่ที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้เพราะผมรู้ว่าผมยังไม่ตายครับผมเลยต้องสู้ต่อครับ
แสดงว่าในความโชคร้ายที่เราต้องสูญเสียขาไปทั้งสองข้างเนี่ย มันก็ได้บทเรียนที่ล้ำค่ากลับมา
ความพิการของผมนี่คือบทเรียนชีวิตเลยสอนให้เราเป็นคนเข้มแข็งให้เราเป็นคนสู้ชีวิตให้เราไม่ท้อเพราะว่าในวันที่ผมพิการผมนอนจมปักอยู่ตรงนั้นนะ รู้สึกว่าชีวิตมันไร้ค่ามาก เรานอนหายใจทิ้งเงินก็ไม่มีเป็นภาระครอบครัวนะ ก็เลยอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อเป็นเสาหลักให้ครอบครัวแล้วก็หาเงินเข้าบ้านอย่างน้อยเราหาไม่ได้มากเหมือนคนอื่นแต่เราอย่างน้อยเราหยิบยื่นให้คนในบ้านมีข้าวกินอะไรเงี้ยเราก็เป็นความภูมิใจแล้ว
กานต์เป็นคนที่รักแม่มาก แม้แม่จะจากไปได้3 ปีแล้ว แต่กานต์อยากบอกแม่ว่า แม่ไม่ต้องห่วง ลูกยังไหวและเอาตัวรอดได้
ถ้าคุณแม่อยู่บนฟ้ารับรู้ในสิ่งที่คุณกานต์กำลังทำอยู่อยากจะสื่อสารหรืออยากจะอะไรบอกอะไรกับเขาไหมครับ
อยากให้เขารู้ว่าในสิ่งที่ผมทำที่ผมมีได้เนี่ย ไม่ใช่เพราะตัวผมเก่งเลย เป็นเพราะแรงบันดาลใจที่เขา ให้กำลังใจผมในระหว่างที่ผมรักษาตัว กำลังใจที่เขาให้ผมในระหว่างที่ผมมาทำหากินถังแก๊สที่เขาให้มา กำลังใจของเขาอะ อยู่ข้างกายผมตลอด และ เวลาผม เหนื่อยหรืออะไรเงี้ย ผมจะเปิดโทรศัพท์ หน้าจอโทรศัพท์จะเป็นรูปแม่ผม นั่นแหละผมจะดูเอากำลังใจตรงนี้ของแม่มา อยากให้เขารับรู้ว่าไม่ต้องห่วงผม ผมพิการแล้วผมเอาตัวรอดได้ผมยังไหวอยู่ผมยังมีแรงสู้อยู่ ไม่ยอมแพ้อยู่แล้วอุปสรรค
แล้วสำหรับตัวเองเป้าหมายในอนาคต อยากจะก้าวไปสู่จุดไหนหรือมีเป้าหมายหรือมีฝันอะไรของตัวเองเล็กๆไหมครับ
เป้าหมายผม สำคัญเลย10 กว่าปีผมพิการมาผมยังไม่มีบ้านของตัวเอง ผมพยายามทำมากินเก็บวันละนิดวันละหน่อยจนทุกวันนี้ผมก็เก็บอยู่ ผมอยากจะปลูกบ้านของตัวเองอย่างรถคันนี้ที่ผมซื้อมาก็เพราะผมเก็บเงินด้วยตัวเองผมเชื่อว่า มันต้องมีสักวันนะที่มันเป็นของเรา เราจะต้องปลูกบ้านได้เก็บเงินไว้ส่วนหนึ่งเพื่อในวันที่เราหากินไม่ไหวแล้ว เราอยู่บ้านเรามีทุนสำรองที่ ดูแลชีวิตเราจนแก่เฒ่าจนหมดลมหายใจไปเงี้ย
ถ้าอยากจะให้ฝากกำลังใจสำหรับคนที่ท้อแท้หรือคนที่กำลังวันนี้กำลังนอนป่วยกำลังประสบอุบัติเหตุหรือกำลังประสบโรคร้าย แล้วไม่มีกำลังใจอยากจะบอกอะไรกับเขาครับให้เขามีกำลังใจขึ้นมา
มีหลายหลายกรณี ที่ทักเข้ามาหาผม ว่าเขาเคยคิดสั้นฆ่าตัวตายมั่งอะไรมั่งจนได้มาดูคลิปผมใน TikTok ก็สร้างแรงบันดาลใจเขาจนทุกวันนี้หลายๆคนขายลูกชิ้นตามผม ทำอาชีพตามผมหลายคน เราอยากให้กำลังใจเขาให้สู้ในทุกๆวัน ในเมื่อเราเกิดมาเป็นคนเราหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเราจะตัดสินปัญหาโดยการคิดสั้นหรืออะไร อยากให้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ให้ยาวนานเพราะว่าคนเราอยู่ด้วยกันมัน ไม่จากเป็นก็จากตายอยู่แล้ว เกิดมาเป็นคนทั้งทีนะ มันต้องสู้อะครับ
ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า
ใช้ชีวิตได้คุ้มเลยเพราะว่า เราไม่รู้ว่า เราไปจากโลกนี้เราเมื่อไหร่เราจะได้กลับมาอยู่จุดนี้ ในเมื่อเราเป็นคนแล้ว สู้ดีกว่า อย่าไปหนีปัญหาทุกปัญหามีให้เราแก้ไขอยู่แล้วเราอย่าไปเดินหนีปัญหามัน
เกิดมาเป็นคนทั้งทีต้องสู้อย่าหนีปัญหาทุกปัญหามีไว้ให้แก้ไข ข้อคิดดีๆจากกานต์หนุ่มพิการครึ่งตัวแต่หัวใจนักสู้ผู้ไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆที่พบเจอ สู้ทำงานเลี้ยงครอบครัวด้วยสองมือที่เหลืออยู่ นอกจากไม่เป็นภาระให้ใครแล้วยังเป็นแรงบันดาลใจให้อีกหลายชีวิตที่กำลังท้อแท้เลิกคิดสั้นและลุกขึ้นสู้เช่นเดียวกับเขาอีกด้วยสุดยอดจริงๆครับ ช่วงคนจริงไม่ทิ้งกันโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนขอชื่นชมหัวใจที่เข้มแข็งและไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาของคุณกานต์ที่แม้ชีวิตจะพลิกผันให้อยู่อย่างยากลำบากเพียงใดก็ไม่ย่อท้อสู้มุมานะทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตไปต่อได้อย่างน่าภาคภูมิใจ ทั้งยังเป็นตัวอย่างที่ดีของคนสู้ชีวิต ที่แม้ไร้ขาก็สามารถสู้ได้ไม่แพ้คนปกติ ขอให้คุณกานต์สุขภาพแข็งแรงและเดินถึงฝันในการมีบ้านของตัวเองไวๆนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการอุดหนุนลูกชิ้นทอดของกานต์ สามารถติดต่อได้ที่ TikTok กานต์ 733 หรือ Facebook สงกรานต์มณีอ่อน หรือโทร 089 081 9089 ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังทั้งหมดได้ที่ Channel YouTube คนจริงใจไม่ท้อ ฝากกด Subscribe และกระดิ่ง แจ้งเตือนเมื่อมีตอนใหม่ขึ้นมา เพื่อคุณจะไม่พลาดการรับชมก่อนใคร หรืออีกช่องทางหนึ่งคือแฟนเพจ Facebook คนจริงใจไม่ท้อ ที่คุณสามารถตามอัปเดตข้อมูลความเคลื่อนไหวต่างๆของรายการได้เช่นกัน
หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการแจ้งข้อมูล ร้องทุกข์ หรือเรื่องราว เพื่อให้รายการเป็นสื่อกลางให้กับสังคม กรุณาส่งมาที่ Facebook คนจริงใจไม่ท้อ โทร 062 650 5274 หรือ 062 694 6336 สถานีโทรทัศน์ News1
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
หยุดความชอกช้ำไว้ให้เป็นเรื่องสอนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไปด้วยกันหยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไงหากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม